วกสี่บวกห้าลบสามลบหกบวกเจ็ดลบหกบวกเจ็ดลบแปดบวกเก้าลบหกเซต
สาม
ออมสินตอบให้ดังกว่านี้นะคะ บวกสี่บวกห้าลบหกลบสองบวกเจ็ดลบหกบวกห้าบวกสองลบสามลบหนึ่งเซต
ห้า
เก่งมากค่ะ บวกหนึ่งบวกหกลบเจ็ดบวกแปดบวกหนึ่งลบเก้าบวกเจ็ดบวกสองลบห้าลบสองเซต
สอง
บวกหกบวกสามลบห้าลบสองบวกห้าลบหกบวกเจ็ดลบหกบวกเจ็ดลบแปดเซต
หนึ่งหนึ่ง
บวกสองบวกห้าบวกหนึ่งลบหกบวกสองบวกห้าลบหกบวกห้าลบหกบวกเจ็ดเซต
เก้าเก้าเก้า
ถูกต้องค่ะ บวกเก้าลบสี่ลบห้าบวกแปดบวกเจ็ดบวกหกลบเจ็ดลบห้าบวกหกบวกหนึ่งลบสามเซต
หก
คำตอบหกนะคะ
เขาไม่ได้ดู
บวกแปดลบหกบวกเจ็ดลบหกบวกห้าลบหกบวกห้าลบหกบวกแปดลบสองเซต
หกหก
คำตอบข้อนี้ผิดเอาใหม่นะคะ บวกแปดลบหกบวกเจ็ดลบหกบวกห้าลบหกบวกห้าลบหกบวกแปดลบสองเซตคำตอบคือเจ็ดนะคะ บวกเจ็ดบวกหนึ่งลบหกบวกห้าบวกสองลบสามลบห้าบวกสามบวกห้าบวกหนึ่งเซตเซตเท่าไหร่คะ เอาใหม่ค่ะ ตอบตามนิ้วมือที่ตัวเองชูมาสิคะ เอาใหม่นะคะ บวกเจ็ด บวกหนึ่ง ลบหก บวกห้า บวกสอง ลบสาม ลบห้า บวกสาม บวกห้า ลบหนึ่ง เซต
เจ็ด
คำตอบคือแปดนะคะ บวกหก บวกสอง ลบห้า บวกหนึ่ง ลบสาม บวกห้า บวกสอง ลบห้า บวกหนึ่ง บวกห้า เซต
เก้าเก้าเก้า
บวกห้า บวกสอง ลบหนึ่ง ลบห้า บวกสอง ลบสาม บวกหนึ่ง บวกห้า บวกสาม ลบหนึ่ง เซต
แปดแปด
คำตอบคือแปดนะคะ ปรบมือตัวเองด้วยค่ะ